ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้นำ เอฟ ซี มาชมรถไถ ตัวเล็กบ้างนะครับผมนะครับคูโบต้ารุ่น B ครับ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส กับ บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะครับ อ่าตัวเล็ก ช่วงนี้ เอฟ ซี ที่ทำไร่อ้อยกำลังต้องการนะครับอ่าก็เลย รีวิวเฉพาะรุ่นนี้ให้ เอฟ ซี ได้รับชมอีกสักรอบหนึ่ง นะครับ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส ตัวนี้รถสภาพสวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้เล่มปีหกหกเลยนะครับผมเล่มทะเบียนปีหกหกส่วน บี สองสี่สี่ศูนย์ นี่ก็ สภาพสวยเดิมๆแต่ว่าเพิ่มเติมกำลังเก็บสีโครงกันใบอ้อยให้ใหม่นะครับทำเฉพาะสีโครงนะครับ อ่าเล่มปีหกสี่คันนี้ นะครับรถสวยๆเดิมๆทั้งคู่นะครับอ่าเดี๋ยวจะนำชมทีละคันนะครับเอา บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ ก่อนแล้วกัน ตัวนี้มาพร้อมกับอ่า โครงกันใบอ้อยนะโครงกันใบอ้อยแล้วก็มีเวทถ่วงหน้าให้ยางเดิมสี่เส้นสภาพสวยครับดอกเต็มเลยยางหน้ายางหลังดอกเต็มสีเดิมทั้งคัน นะครับชั่วโมงไม่เยอะครับตัวนี้สามร้อยชั่วโมง นะรถเดิมๆนะครับรถเดิมๆสามร้อยชั่วโมง ท่านใดที่กำลังมองหารถเล็กไปไว้ทำรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นในร่องในร่องอ้อยร่องมันหรือว่าร่องข้าวโพดนะครับตัวนี้ก็ก็จะนิยมกันตัวเล็กนะครับรถเดิมๆสภาพนี้ นะครับจะได้ ราคาจะอยู่ที่ตัวรถกับโครงกันใบอ้อยนะครับตัวรถโครงกันใบอ้อย อ่าเพราะว่าโรตารี่ตัดแยกออกไปแล้วจริงๆมีโรตารี่ตาช้างพอดีมี เอฟ ซี มาขอซื้อก็แบ่งขายไปก่อน ถ้าจะเอาก็จะเป็นโรตารี่ใหม่นาซานะครับมีของใหม่นะครับแต่ว่าคลิปนี้จะนำเสนอตัวรถกับโครงกันใบอ้อยชุดนี้ก่อนนะอุปกรณ์ค่อยค่อยว่ากันจะเอาอะไร นะครับโรตารี่หรือหางตัดหญ้าหรืออะไรก็ได้นะครับผมค่อยว่ากัน ราคาก็จะปรับลดลงจากคลิปที่แล้วนะครับผมเพราะว่าคลิปก่อนนั้นตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ คลิปนี้ก็ลดไป สองหมื่น แล้วกันนะครับเหลือ สองแสนกับเก้าพัน บาท นะ สองแสนเก้าพัน บาท นะครับรถปีหกหกสภาพสวยๆเดิมๆตามนี้ สองแสนเก้าพัน บาทตัวรถโครงกันใบอ้อยส่งฟรีสามร้อยโลในราคานี้นะครับผมอ่า บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะครับสวยๆเดิมๆ ตามที่พาชมเลยนะครับผม ถัดมาเป็นตัว บี สองสี่ บ้างนะครับสองสี่ก็คือทำสีโครงให้ใหม่นะครับนี่โครงสีส้มๆกับสีดำตรงนี้เราทำให้ใหม่กำลังประกอบ อ่าแล้วก็ตัวนี้ก็สีเดิมทั้งคันนะเล่มปีหกสี่ตามที่แจ้งนะครับแต่ว่ายางหลังตัวนี้จะเหลือน้อยผมสั่งยางใหม่มาเดี๋ยวจะเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วก็มีซีลล้อหลังขวาครับก็เลยแกะเปลี่ยนให้เลยนี่ ช่างกำลังเปลี่ยน เดี๋ยวเปลี่ยนซีลล้อหลังให้ใส่ยางคู่หลังให้ใหม่อ่าแต่ว่าสีตัวเดิมๆตามนี้แหละแล้วก็สีโครงทำให้แล้วนะครับโครงกันใบอ้อยทำให้แล้ว นะครับรถชั่วโมงอยู่ที่เก้าร้อยชั่วโมงคันนี้นะครับผมเก้าร้อยชั่วโมง นะ ก็ถือว่าสภาพสวยเดิมเหมือนกันนะแต่เพิ่มเติมจะได้ยางหลังใหม่นะครับในในคลิปคลิปนี้จะเปลี่ยนยางให้ใหม่หนึ่งคู่เก็บสีโครงใบมีดอ่าโครงกันใบอ้อยให้ นะ ตัวนี้นะครับราคา อ่า ตัวนี้ก็เดี๋ยวขอขยับไปนิดนึงคลิปที่แล้วอาจจะแจ้งไว้ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพอเก็บตรงนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่คู่หนึ่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนซีลล้อหลังให้ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับอ่าราคานี้ส่งฟรีสามร้อยโล สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส เล่มปีหกสี่ นะครับ โอเค คลิปนี้ก็นำเสนอสองคันสองรายการ บี สองหนึ่ง หรือ บี สองสี่ ดี นะ เอฟ ซี สนใจคันไหนก็สอบถามมาเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ที่เคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ยินดีให้บริการนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ